สวัสดีค่ะแซมมี่ เคาเวลล์มาในบทบาทใหม่ สวยกันไม่ยอมใครในละครเพลงรักผาปืนแตก และที่สำคัญนะคะ เธอคนนี้เสียงดีระดับนักร้องคาเฟ่ทีเดียวค่ะ
แซมมี่ คาเวลกับบทวัลภาในเพลงรักผาปืนแตก ถ้าไม่กล้าไม่ซ่าไม่แสบอย่ามาเรียกว่าวัลภาค่ะ สาวห้าวใจเด็ดถ้าไม่ใช่หรือไม่ถูกต้องลุยลูกเดียวค่ะ ไอหนุ่มเจ้าคารมเชนพนันเชิงเจอมาแล้ว เห็นซ่าๆอย่างนี้แต่พอบทจะเซ็กซี่ก็เอาอยู่นะคะ หนุ่มๆมองกันตาค้างเลยล่ะค่ะ
เป็นนักร้องอยู่ในคาเฟ่กับแม่แม่ก็เป็นนักร้องเหมือนกัน แล้วก็แม่แต่งงานใหม่ค่ะ ก็เลยย้ายเข้ามาในผาปืนแตก แต่ว่าแบบเราก็ไม่ค่อยถูกกับครอบครัวใหม่อะไรเงี้ยก็พยายามหาทางหนีก็เลยไปเจอกับพระเอก ซึ่งโดนไล่ล่าจะโดนจะโดนฆ่าอะไรเงี้ยก็จะห้าวๆยากนะ ยากสำหรับหนูคือร้องเพลงปกติแบบไม่ใช่ลูกทุ่งอ่ะก็ยากอยู่แล้วแต่นี่เป็นเพลงลูกทุ่งแล้วถ้าให้เลือกร้องเพลงกับบูหนูเลือกบูอ่ะ
แม้แต่ว่าสองพระเอกพอสรันและเอกรังสีโรจน์ยกป้ายโหวตให้คะแนนนะจ๊ะ รอชมรอฟังกันในเพลงรักผาปืนแตกเริ่มตอนแรก คืนวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ